โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ ในคลิปในวันนี้นะครับ ก็ผมจะสอนวิธีโหลดเซิร์ฟทดลอง ค่ะ ก็ โอเคนะครับ ก็คลิปล่าสุดของผมก็เป็นคลิปฟักทองใช่ไหมผมได้ทิ้งคำใบ้เอ้ยไม่ทิ้งทิ้ง คำเอาไว้ว่าตอนท้ายๆคลิปเนี่ย ถ้าใครดูคลิปของผมจบนะ อือฮึ วันนี้ผมจะสอนโหลดเซิร์ฟทดลอง และการโหลดเซิร์ฟทดลองเนี่ย ก็คงจะยากกว่าเซิร์ฟทดลองอันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ท่านผู้ชมเอ๋ย มันจะไม่ดีมันต้องเชื่อมต่อกับ Google Drive นะใครที่รู้จัก Google Drive นะ ที่มันใช้เก็บแฟ้มงานทำงาน เก็บงานอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็การที่จะโหลดเซิร์ฟทดลองเนี่ย เราต้องเข้าไปในเฟซก่อนนะครับเฟซเพื่อที่จะคัดลอกลิงก์ของมัน โอเค โอเค แล้วก็ ก็ต้องมีหลาย ๆ คนสอนวิธีผมถามผม แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะคลิปสอนโหลดทดลอง ไม่ได้ทำนานหรอกผมไม่เคยทำนะ เออ หลายคนก็ทวงว่าโหลดยังไงโหลดยังไงบางคนก็โหลดไม่เป็นนะอ่ะเดี๋ยวผมสอนวิธีโหลดนะครับ แล้วก็อีกอย่างท่านผู้ชมต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เซิร์ฟทดลองเนี่ยมันจำกัดเวลาการเปิดนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นเนี่ยรีบเข้ามาเล่นครับ ก่อนที่เซิร์ฟจะปิดเนี่ย ฟังให้จบนะครับ ดูให้จบ ถ้าใครไม่ดูให้จบเนี่ยก็อย่ามาทักถาม อย่ามาทักถามผมว่าทำไมโหลดถึงไม่ได้เลยวันนี้แต่บางครั้งก็อยู่ที่สเปคเครื่องนะครับ สเปคเครื่องใครดีก็โหลดง่าย สเปคใครไม่ดีก็โหลดไม่ง่ายนะครับ โหลดไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่โอเคก็อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้ามาในเกมเดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวนี้เลยเลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับจะลองจำกัดเวลาการเปิดนั้นก็รีบเข้ามาเล่นนะครับ รีบทดสอบฮีโร่ด้วย มีฮีโร่ให้เล่นด้วยนะโอเคอ่ะทุกอย่างตามแม่15นะครับ ผมเคยบอกไว้อยู่นะ เอ้ยใช่ผมไม่บอกจะบอกตอนนี้โอเคโอเคท่านผู้ชมถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟทดลองเนี่ยแนะนำนะ เข้ามาในตัวเกมหลักก่อนอ่ะผมสอนเดี๋ยวนี้นะหนึ่งเข้ามาเกมตัวหลัก แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วจะเห็นว่าไปที่คำว่าเกี่ยวกับนะแล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีเฟซใช่ไหมอ่ะให้เรากดเข้าไปในเฟซของตัวเกมปั๊บ เข้าไปเฟซปั๊บ แล้วก็ไอ้นะ facebook.com ArtofWar3 ถ้าเราไปจากเฟซนะครับนี่ไงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ นี่ไงครับจะเป็นตัวแอปเพจของเฟซของมันนะ โอเค ให้เราเลื่อนไปด้านล่างนะครับ แล้วก่อนนะเราก่อน ผมควรเบลอร์บางข้อมูลไหนที่มันสำคัญผมควรเบลอไว้นะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่เบลอก็ตามนั้น โอเค นี่ไงครับ นี่ไง นี่ไงเซิร์ฟทดลอง เข้าไปปั๊บ รอโหลดก่อนนะครับ ให้ก็นี่ไงครับ มันจะเป็นลิงก์ใช่ไหมนี่ครับ จะเป็นลิงก์แบบนี้ เขาก็เข้าไปในลิงก์นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เปิดได้ Drive นี่ไง เฉพาะครั้งนี้ โอเค กำลังเปิด Drive นี่ไงครับ นี่ไงครับมันจะโหลดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม มันจะโหลดอย่างนี้เห็นไหม ง่ายมาก ง่ายจริงๆ ถ้าใครโหลดง่ายๆก็เข้าไปใน Google Chrome แล้วโหลดใน Chrome เลย แค่นี้ก็ง่ายมาก โอเคหลังจากโหลดเสร็จก็สามารถติดตั้งได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ไงครับเซิร์ฟทดลอง Sandbox Art of War Sandbox นี่คือความแตกต่างระหว่างเซิร์ฟทดลองกับ เซิร์ฟธรรมดา อย่าไปลบผิดอันนา ความแตกต่างครับ อันนี้จะเป็นคำอันนี้เป็นคำเต็มตัวเลย ส่วนอันนี้จะเป็นอักษรย่อ AW3 แล้วก็ตัว S นำหน้า F ด้านหลังครับ โอเค แล้วก็ทำการติดตั้งเลย ซึ่งผมได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ลืมอัดเอาไว้ แต่ถ้าใครเนี่ย มีวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าใครกดแล้วโหลดไม่ได้เนี่ย มันและใครที่แบบกดแล้วโหลดไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ มันจะเชื่อมโยงไปยัง Google Drive ของเราเลยนะเห็นนั่นนะครับท่านผู้ชม ถ้าโหลดไม่ได้ แต่ว่าต้องเข้า Google Drive ก่อนนะ ถ้าเกิดโหลดแล้วมันเข้าไอ้ระบบไหนที่มันเกี่ยวกับ Google Drive เนี่ย ให้เราเข้าไป Drive นะครับ นี่ไง เห็นไหมครับ มันจะเป็นไฟล์ของมันเลยตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมจะเป็นไฟล์ตรงนี้เลย มันจะเชื่อมโยงไปยัง Google Drive เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ตามนั้นนะครับ โอเค ก็อาจจะคลิปในวันนี้ก็เกี่ยวกับเซิร์ฟทดลองนะครับ วิธีโหลดนะ อันนี้ก็เข้าเซิร์ฟทดลองให้ดูนะครับ แต่ผมเข้าให้ดูนี่ไงครับท่านผู้ชม มันจะเป็นอย่างนี้นะ เซิร์ฟทดลองเนี่ยผมบอกไปแล้วนะ วิธีดูออกไม่ใช่ไปเห็นว่าเซิร์ฟทดลองโหลดไปแล้วก็ลบทิ้งอะไรวันนี้ แต่การเข้านะครับ ผมขอแนะนำเลยว่าเข้าครั้งแรกเนี่ยจะเข้ายากมากนะครับนี่ไงครับ รุ่นกล่องทรายการทดสอบฮีโร่ การทดสอบฮีโร่ของจริงเลยนะ โอเค ก็ผมก็บอกแล้วครับ ให้เข้าถ้าเกิดอยากโหลดง่ายๆที่สุดเลยคือให้เข้าทางเฟซของตัวเกมนะเข้าของเฟซตัวเกม เข้าทางตัวเกมเลย เข้าไปเลื่อนลงไปด้านล่างเนี่ยแล้วก็เห็นว่าจะมีลิงก์ของมันแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย แต่ถ้าเกิดไปดาวน์โหลดในเฟซจริงๆเนี่ยจะโหลดยากกว่าในตัวเกม เพราะว่าถ้าเกิดเราเชื่อมโยงไปยังตัวเกมด้วยเนี่ย มันจะเข้า Google Chrome ซึ่ง Chrome เนี่ย มันจะเชื่อมโยงไปยัง มันจะเชื่อมกับตัวเกมอยู่แล้วนะ ใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม มันเชื่อมโยงไปยังตัวเกมเลย ซึ่งเราสามารถโหลดได้ทันที นี่ครับ โอเค ไม่ต้องรับหรอก เพราะว่าบูทให้มีแล้วนี่ครับเซิร์ฟทดลองจะเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างจะตันด้วย15หมดนะ เห็นไหมท่านผู้ชม ทุกอย่างตันด้วย15หมดนะครับ เวล15เวล15นี่ครับฮีโร่ก็เหมือนกันตันเวล15กันนี่ไงตัวต่อตุน เลเวียทันแม่งยำใหญ่มาก <laughs> โอเคก็ตามนะครับก็การเปลี่ยนใหม่ก็มีเยอะพอควรเลยแหละนะครับท่านผู้ชม แต่ฮีโร่จะ damage น้อยกว่าเดิมเพราะว่ามันจะตันเวล15เองนะครับก็มันจะอยู่ที่เวล15แต่ทุกคนทุกอย่างนี่เลยเวล15กันหมดโอเคก็ฮีโร่ฝั่งซาพก็เช่นกันนะครับพวกเซอร์เบรัสก็เช่นกันนะครับเซอร์เบรัส เซราฟินกับโซลาริสเหมือนกันนะครับฮีโร่ทั้งหมด ตันเวล15กันหมดแต่ก็แค่บางหน่วยแล้วการเปลี่ยนแปลงก็มีแก่ตัวฮอฝั่งซาพันที่มันรับการเปลี่ยนแปลงคือขึ้นที่โจมตีได้แม่งโคตรโกงเลย เดี๋ยวผมโชว์ฝั่งสาพันธ์ก่อนที่ปิดท้ายคลิปนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มันคลิปสั้นๆนะคุณเกท่านผู้ชมเอ๋ย หลงชื่ออีกแล้วนะผมนี่ โอเค นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับก็สมาพันธ์ก็เช่นกันนะครับตันเวล15เช่นกันตันเวล15กันหมดนั่นแหละ ง่ายสุดเลย แต่บางเฮ้ยตอนนี้อัพตันได้แล้วเหรอว้าวไม่เหรอ บางอัพ บางการอัพเนี่ยมันต้องอัพเยอะขึ้นยังไงไม่รู้เวล22เลยเหรอว้าวจีโซ จะไปไหนวะ <laughs> โอเคอ่ะ นี่ครับเซอร์บรัสทุกอย่างตันเวล15เช่นกันนะ เจอตันเวล15เช่นกันเซอร์บรัสเซราฟินกับ เซราฟินถูกแล้วแล้วก็โซลาริสรถถังเนาะรถถังแรงโน้มถ่วงหนักที่นี่ไงนะ รถถังโซลาริสต่อต้านแรงโน้มถ่วงรถถังหนักแต่ผมเรียกว่ารถถังแรงโน้มถ่วงหนักอันนี้มันเรียกว่าต่อต้านแรงโน้มถ่วงหนักเลยทีเดียว นักสู้หม้อแปลง <laughs> หม้อแปลงทีเดียวอันนี้เลย ทหารหุ่นยนต์ชั้นยอด วัดเซราฟิม โซลาริสโซลาริสชื่อมันแปลกไปไหนวะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบไว้แค่นี้แหละสำหรับการวิธีโหลดเซิร์ฟทดลองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ก็ติดตามข่าวสารต่อไปและ ข่าวลืออะไรสักอย่างที่ผมจะมาบอกต่อไปนะครับโอเคงั้นก็ขอบคุณที่รับชมก็ไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับเจอกันเย้